ทุกคนเดี๋ยวเรา phone in หาเอกอนันต์ปะทุกคนเดี๋ยวผม phone in หาเอกอนันต์ทุกคนอยากฟังปะ เดี๋ยวผมจะ phone in หาเอกอนันต์เอาปะทุกคน อยากฟัง phone in หาเอกอนันต์ปะ โทรเลยต้อง phone in แล้วนะจังหวะนี้นะ ไม่รับนะครับนี่เราจะ phone in หาเอกอนันต์กันนะครับทุกคน
เออ
ทำอะไรอ่ะ
ดูหนังอยู่ดูหนัง
แล้วทำไมไม่ตอบเฟซหญิงนะอย่างนี้คือหญิงนะ
ไม่ได้เล่นเฟซ
ไม่ได้เล่นเฟซอะไรเล่นวันคนเราก็ต้องเล่นเฟซเล่นไลน์เล่น IG แล้วจะวันนี้เล่นเกมเปล่า
ไม่เล่นเฟซไม่เล่นเฟซ วันนี้เหรอ วันนี้ให้เล่นไหม
ใช่ เฮ้ยไอเจเมื่อวานมึงบอกว่าวันนี้จะเล่นพอปไนนะ
เล่นไหม ให้เล่นไหม เล่นเดดบาย
เล่น Dead by อะไร Dead by เซิร์ฟยังเน่าอยู่เลย
เล่นเล่นเล่นกี่โมง
เจอแต่นี่มึงมาเด็กก็เล่นเลยเนี่ย
ไม่กูไม่ถามมึง
ก็นี่ อะไรนะอ๋อไม่ได้ถามกูโอเคกูขอโทษ
สี่ทุ่มสี่ทุ่ม
เอ้ย4 ทุ่มจริงหรือเปล่า
จริงจริงจริง
สั ญญาก่อนนะ4 ทุ่มนะทำยอดนะ
เออเออ เออทำยอด
พอปไนนะพอปไนนะ
เออ เออ
โอเคสัญญานี่คนดูอยู่ประมาณ 5,000 กว่าคนนะตอนเนี้ย
โอ้ เยอะโพด
กูแบบกู hack stream มึงไป stream ในช่องมึงด้วยนะคนดูเขารอมึงอยู่นะเจ
เย็ด ยิงสัญญาณสองที่เหรอ
ใช่
โอเคโอเค
4 ทุ่มนะ
ห้าทุ่มห้าทุ่ม
4 ทุ่ม4 ทุ่มอย่าโกงอย่าโกงนะ อย่าไปไหนดูทินนะอย่าเคมนะ
โอเคโอเคโอเค
4 ทุ่มนะ โอเคโอเคโอเค ทุกคนคิดว่ามันกลัวเมีย <laughs> ทุกคนลองให้ระดับ1 เต็ม 10นะครับความกลัวเมียของอาจารย์เจเท่าไหร่นะครับทุกคนลองให้คะแนนสิ ให้เล่นเปล่า ฮะให้แล้วเปล่า <laughs> ให้เล่นนะเปล่า ไออาจารย์เจชอบใช้เขาบอกว่าอยากดูรูปมึงตอนมึงเป็นครูอ่ะ
อยากดูเหรอ เฮ้ยเอาจริงเหรอ แต่มันอยู่เดี๋ยวเปิดให้ดูแต่มันอยู่เฟซ
มึงเช มึงโชว์คนดูหน่อยดิ
มันอยู่เฟซเก่าอ่ะเนี่ยแป๊บนึงนะหาก่อน
อ้าวทำไมมึงต้องเปลี่ยนเฟซอ่ะ
มันเป็นเฟซที่เอาไว้ฝึกสอนไงมันจะแบบมันจะมีเรื่องเสื่อมเสียในเฟซไม่ได้มันต้องแบบเฟซมันต้องแบบ มันต้องมีภาพพจน์หน่อยนึกออกปะ
อ๋อคือให้เขารู้ตัวตนที่แท้จริงของมึงไม่ได้
อืมใช่ใช่ต้องแบบมีภาพพจน์หน่อย
<laughs>
กูต้องสมัครเฟซใหม่อ่ะ
แสดงว่ามึงเป็นคนเหี้ยใช้ได้นะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้มัน ไม่เพราะว่าสมัยนี้มันยุคไอทีไงมันยุคไอทีมันต้องแบบว่า
ตอน ยุคนั้น คือยุคไอ้นี่หรือเปล่ายุคที่มึงไปด่า วงหนึ่งใน YouTube ป่ะ
ไม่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  อันนั้นน่าจะโตแล้วอันนั้นน่าจะประมาณ4-5
<laughs>
ปีก่อนไอ้ก่อนที่จะเป็นครู อันนั้นน่าจะประมาณ น่าจะม.6มั้ง กำลังห้าวๆอ่ะแบบใครก็ได้มาดิ
<laughs> แล้วทำไมต้องไปด่าวงเขาวะไหนบอลดิ
ไม่ได้ด่ากูแค่คอมเมนต์เฉยๆว่าแบบอยากให้เต้นพร้อมกันหน่อย
<laughs> ไหนยังเปิดรูปยังไง
มันปิดเฟซไปแล้วว่ะหาไม่เจอว่ะ
เฮ้ยเฟซมึงจะปิดมันจะปิดเฟซไปได้ยังไง
เดี๋ยวจบเกมนี้ก่อนเดี๋ยวจบเกมนี้ก่อนเดี๋ยวหาให้เดี๋ยวหาให้
มีแบบถ่ายคู่กับเด็กปะ
มี
อันนี้คือที่อ่างหรือที่โรงเรียน
ที่โรงเรียน
อ๋อแล้วที่อ่างมีปะ
ไม่มีไม่เคยไปอ่ะอ่างไหน
อ๋อล่ะ
ที่อ่างทองเหรอ
เอา ใช่เออที่อ่างทอง
ที่อ่างทองเคยไปเล่นอยู่ วันนี้จานจะเล่น2เกมเลยเหรอครับ <laughs> ยังไม่รู้เลยครับว่าจะเล่นกี่เกมดีครับผม
ไม่เขาหมายถึงเล่นพ็อปไนท์หรือเปล่า
เฮ้ย ขอจุดบุญขอจุดบุญขอจุดบุญ
แต่ว่าเป็นคนไม่มีบุญนะแบบนี้
จุดบุญจุดบุญ
ไม่มีรูนว่ะ
จานตอนฝึกสอนเหรอครับใช่ครับผม
ตัวอะไรวะ
ไอ้เนิร์ดมาแล้วอยู่ข้างหลังมึงนะเบนซ์
อุ้ย The Nurse เจอแม่แต่ The Nurse
ถ้ามันไม่บิงด้วยนะเดอะเนิร์ดเนี่ย
เฮ้ยมาเล่นตรงโทเทมบุญได้นะมันจะไม่เห็นรอยเท้านะ เอาอยู่ดีรอยเท้าก็หายงงดีงงดีงงดี โอ้มันทำลายโทเทมบุญกูแล้วหนึ่ง step
มันเป็นคนมีกรรมไงมันต้องทำลายตัวเทมบุญนะ
โอ้ทำลายโทเทมบุญเกินไปนะ
มันก็จุดใหม่ดิเจ
จุดที่อื่นเลยดีกว่า ทำไมมันเดินอย่างเดียวเลยไอ้ตัวเนี้ย
จานเจความเจ้าชู้เต็ม10ให้เท่าไหร่ครับไม่พอนะเต็ม10นี่คือไม่พอนะ
จาร่ามาอีกแล้วเหรอ
อุ้ยอุ้ยตีแบบบลูทูธนะคนนี้ตีแบบบลูทูธนะคนนี้ตีแบบบลูทูธตีแบบบลูทูธ
อุ้ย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 
ธนาวะ
เฮ้ยลูกศิษย์ไอ้เบนซ์
<laughs> กูไม่ได้ใส่แล้วไอสัตว์ สวัสดีครับผมมุกสวัสดีครับ
ดูทรงยังเธอรู้เลยโตมาใน
<laughs> อะไรนะ อะไรนะเจ
รู้เลยว่าโตมาดี
อ๋อ ใช่เหรอเมื่อกี้มันจะไม่ได้ใช่ไม่ใช่เนื้อร้องนี้นะ
ใช่ใช่ใช่กูร้องแบบเป๊ะๆเลย
<laughs>
กำลังฮิวอยู่กับน้องเฟิร์นนะ แต่เนื้อคนนี้เขาน่าจะกดดันนะเขามาไล่แบบ juker number one of the league อ่ะ
เหรอวะ แต่เขาไม่บิงนะ
มันเดินทำไมก่อน
เออ
ไม่ด่านมันกว้างไงก็ต้องแบบเน้นชัวร์เล่นเน้นชัวร์
ไม่เหรอ
โอ้โห
นี่มันไอเบนหรือเปล่าพี่เอก
ฝืนชะตาฟ้าลิขิตเจ
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาโหเหลือจะตาฟ้าลิขิตแม่ง ลุกก่อนกูสองคนเลยเป็นจะตาฟ้าลิขิต
มันเครื่องมันไม่เสร็จอยู่แล้วไงถ้าเราฝืนจากตามภารกิจไป
กูฝืน ดูเจ
โอ้
นี่ไง
ตาฟ้าลิขิต อยากได้คนไหนก็เลือกเอา
อุ้ย
กูฝืนเจกูฝืนชะตาฟ้าลิขิตเจ
เอเดอร์คอลลิ่ง
พวกมึงนี่มันดื้อจริงๆฝืนจะตา
เครื่องนี้ต้องเสร็จ
นี่ไง
เฉย
กูฝืนชะตาฟ้าลิขิต
เครื่องนี้ต้องเสร็จนะ
โอ้โหดื้อจัดนะดื้อจัดนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้เบนข่างแล้วน้องๆ
แล้วคอ
เนสคอลิง
เครื่องสุดท้ายบนบ้านปั่นไปยังอ่ะ
ปั่นแล้วปั่นแล้ว
บ้านใหญ่ ให้โดดลงมา
ทำไมเขาวิ่งสั้นจังอ่ะ เขาลดระยะเหรอ
ผมเล่นไม่เป็น
เขาใส่ลดระยะมาเหรอ ทำไมบิงเขามันสั้นขนาดนั้นวะ
ว่าเล่นจอยแหละ เล่นจอยนะดูทรงนะ
คุณเล่นใช้จอยเหรอ
เจฝืนชะตาฟ้าลิขิตเจ
น่าจะใช่
ฝืนจะตายแย่เลยเพิ่งตั้งเครื่อง
เราก็จุกรอบเครื่องไง
ไอเจ
จังหวะ
มึงไม่ฝืนชะตาฟ้าลิขิตวะ
จุกรอบเครื่องโชว์ไป
จังหวะเขาสะบัดเมาส์เขาสะบัดไม่ได้เลยวะน่าจะเล่นจอยมั้ง
ใช่
แหมแล้วมึงมาจูเขาตั้งนานนะเจนะ
ไม่ได้จูบ ก็แค่วิ่งแบบวิ่งวิ่งวิ่งเก็บลายอ่ะวิ่งเก็บลาย
เขาไล่กูเขาไล่กูเขาไล่กู
โอเคโอเคปั่นตรงเก้าอี้นะเก้าอี้สี่ตัว
เก็บ WhatsApp ได้ไหม
เครื่องอยู่ไหนนะอาจารย์เมื่อกี้
อยู่ต รงเก้าอี้สี่ตัว
กูกดตายากไปก่อนแล้ว
เก้าอี้สี่ตัว
อ๋อเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว
5678ไปไหน5678น่าจะอยู่กับเมียนะตอนนี้ เห็น stream อยู่ในเพจอะ แผนที่มันทำอะไรได้ครับ มันเอาไว้แบบบอกจุด ของโทเทม
เฮ้ยไม่ฉีดนะตาฟ้าได้คิดเหรออาจารย์
ฝืนฝืนฝืนก็ฝืนนะฝืนก็ฝืนนะฝืนฝืนก็ฝืนนะฝืนก็ฝืนนะฝืนก็ฝืนนะ
ฝืนฝืนฝืนเราต้องฝืน
ฝืนก็ฝืนนะฝืนก็ฝืนนะ ห้ามลุกนะ
ต้องฝืนนะไม่ลุกไม่ลุกไม่ลุก
ไม่ลุกนะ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 
ไม่ลุกก็ไม่ลุกไม่ลุกไม่ลุก ไม่ลุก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 
ไม่ลุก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 
ไม่ลุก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 
เสร็จป่ะน่ะ ใครล้ม
แกงเกิน
ช่วยกูด้วย อุ้ยอุ้ยสะบัดไม่โดนสะบัดไม่โดนสะบัดไม่โดน
เฮ้ย ทำไมมันถึง
ไอเจมเจ็บสองดิเจ
โอ้หมดกำลังใจเล่นแหละไอ้ตัวเนี้ย
เจมเจ็บสองโชว์ดิ
สะบัดไม่โดน
เจมเจ็บสองเจ็บสองโชว์ดิเจ
เอาได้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 เรียกมันมา
เนี่ยคันนั้นน่ะอยู่นู่น
มานี่มานี่เดี๋ยวพี่72ให้ฟัง น่าวอร์มก่อนวอร์มก่อนวอร์มก่อน
เออเอาดิเอาดิ มาแล้วเนี่ย
72 72 72อุ้ย
นี่ล่ะ
อุ้ยเชี่ย
ทำไมเขาสะบัดทันน่ะ
ไอ้เชี่ยตรงนี้ไม่ใช่
เจ็บสองนะเจ็บสองนะ
72หรือ 72
ตอนนี้ น่าจะเจ็บสอง
มันเฝ้าแน่ต้องหาตัวเทมก่อน
มีตัว
คำว่าฟอร์มไม่มีในพจนานุกรมของคอนโซลนะ เป็นไงเดินหาแล้วเป็นไง
มาไม่เฝ้าไม่เฝ้าไปเลยมาเลยมันพังโทเทมบุญอยู่พังโทเทมบุญอยู่เบน
พังแล้วนะ
เออกูนำไปกูนำไปกูนำไป
เบน เบน
เฮ้ย
มาแล้ว
ทันมันไม่เฝ้ามันไม่เฝ้า
เรื่องจริงว่ะทำไมไม่
ใจอยู่เฉยใจอยู่เฉย
เออ
เฝ้าวะ
ใจอยู่เฉยใจอยู่เฉยใจอยู่เฉย
มันโนวันพี่เอก
เฮ้ยเย็ดแค่
เออให้จาน ให้จาน กูจะได้แยกไว้เฉย
เออจันเจไม่มีตายาก
กูไม่สนวิ่งตามพี่เอก หลุดนะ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  72ครับ72แบบคมๆนะ
เปิดเลย
เฮ้ยมาแล้วจาน
เปิด
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าบังกูดิไอ้เหี้ยกูตายยากกว่าแล้วกูจะตายยากกูไม่สน
เฮ้ย เอามันวิ่งติด วิ่งติด ไม่ถ่ายแรง
เด็กนรก
เด็กนรก <laughs> นี่เนื้อคอลลิ่ง
ชื่อผี คนไทย
เอ้าไม่ใช้ด้วยนะ
ไม่ใช่เพย์สี่ด้วยนะเนี่ย นี่ perk ยุคไอ้นี่เลยนี่ว่า ยุค2016เลยเนี่ย
เย็ดเคกูเปิดกวาง
ยุค2016เลยเฮีย perk นี้
นั่น perk สายโอสคูเลยนะ
เกมเพิ่งเนิร์ดเพิ่งเข้าเลยนะเบิร์กเนี้ย
มันน่าจะไปดูคลิปอาจารย์เจมานะแล้วก็มาเล่น
โอ้ดูนานเกิน หน้าผมจะละอ่อนละอ่อนหน่อยนะสมัยนั้นตอนมันต้อง keep look ไง เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรมึงเปิดรูปกดเฟซ <laughs> อะไรอ่ะ นี่คืออะไรอันนี้คือมึงอะไรมึงทำอะไรเนี่ย
อัน
อ๋อตอนนี้
นี้เป็น
จานเจตอนนั้น
เยเค
อันนี้เป็นรูปสมัยกำลังติ่มๆนะ เป็นไงต้องเสื้อใส่ในกางเกงนะ
เฮ้ยเฮียเท่จังวะอันนี้คือมึงฝึกอันนี้คือมึงสอนนะ
ฝึกสอน
ฝึกสอนนะไหนลูกไหนลูกศิษย์อ่ะ
ลูกศิษย์เหรอ
จานเปิดรูปอนันต์เป็ดเหรอ
อันนั้นเป็ด
<laughs> เออมึงเอาลูกเขามาใช้ไม่ได้นะ
รูปกู
<laughs>
มีรูปกับลูกศิษย์นะกำลังแบบเล่นกันอยู่
อะไรนะมีลูกกับลูกศิษย์เหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่ามีรูป
<laughs> ไอเจ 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 ทำไมมึงทำอย่างนั้นน่ะ
มีรูปกับลูกศิษย์มีรูปนี่อันนี้เป็นรูปกับลูกศิษย์นะกำลังเล่นกันอยู่
ไอเจ อ๋อ ไม่ใช่
อันนี้
อะไร
เป็นวันจันทร์นะวันจันทร์คือคุณครูทุกคนต้องใส่เสื้อเหลืองนะกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อนะ
ได้ไอคนข้างหลังนั้นทำไมอันนั้นครูหรือเด็กนักเรียนอะที่ยืนอยู่บนยางอะ
เด็กเด็กเด็กนักเรียน
เด็กก่อน <laughs> เพราะตัวอยากจะวายเหี้ย อันนี้คือมึงเป็นไอ้นี่เหรอมึงเป็น
กูเป็นครูสอนคอมแต่ว่ากูแต่กูมาสอนพละด้วย
มึงสลิมเหรอมึงใส่เสื้อสีเนี้ย
ไม่ใช่ไม่ได้เป็นสลิมแต่ว่าเขาบังคับไงไม่งั้นเรียนไม่จบ
<laughs> แม่งเป็นอาจารย์แล้วมึงยังเรียนไม่จบได้ไง
นี่นะไอเด็กคนนี้นะเสื้อกูขาดเลยนะเนี่ยวันนี้จำได้
<laughs> มันจ่ายตังค์มึงป่าวะ
ดึงแรงเกินนะ
มันจ่ายตังค์มึงป่ะ
ไม่จ่ายเราเป็นผู้ใหญ่ไงเราจะไปเก็บตังค์กับเด็กไม่ได้
เฮ้ย อ๋อ สนุกป่ะวันนั้นสนุก
เสื้อขาดเลยนะ เก็บตังค์นะแต่ลืมชื่อไปแล้ว
อันนี้อะไรมึง bike for dad เหรอไอเจ
<laughs>
<laughs> ไอเจ bike for dad เหรอไอไม่แล้วทำไมมึงถึง
กิจกรรมตอนนั้นไง ก็เขา ให้ bike for dad ทุกคนเขาให้
bike for dad
bike for dad ทุกคน
แล้วมึง bike for dad ป่ะ
ไม่งั้นเรียนไม่จบปริญญา
แล้วมึง bike for dad ไหม
ไม่ได้รับนะ
มึง bike for dad ไหม
กูก็ต้องไปกูก็ต้อง bike กูต้อง bike for dad
<laughs> เอ้ยเจ
กูต้อง bike for dad นะไม่งั้นตอนนั้นกูยังไม่เบิกเนตรเลยไอ้สัตว์
ทำไม อ๋อ
ตอนนั้นยังไม่เบิกเนตรนะตอนนั้นคือแบบ
อ๋อ
ถ้าเกิดสักได้คือสักไปแล้วอะ แต่ยังไม่เบิกเนตรไง
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้จะบอกตัวเองว่าอะไรวะ
จะบอกไปว่า มันก็ต้องใส่อยู่ดีไปว่าไม่งั้นเรียนไม่จบ
ไม่หมายถึงบอกจะบอกกับตัวเองว่าอะไรถ้าย้อนเวลากลับไปได้
จะบอกตัวเองว่า อย่าไปไบ
อย่าไป
อย่าไปไบให้มันมาก โคตรตึงนะ ผมจำได้วันกีฬาสี ผมต้องไปตัดสินตะกร้อซึ่งผมแม่งเล่นตะกร้อไม่เป็น <laughs> เพราะว่าแม่ง บุคลากรแม่งขาด บุคลากรคุณครูแม่งขาดผมต้องไปตัดสินตะกร้อไปซึ่งผมเล่นตะกร้อไม่เป็นเว้ย ผมก็ต้องไปยืนเหวออันไหนลงไม่ลงไม่รู้
แล้วสรุปมีลูกกับลูกศิษย์ปะเนี่ย
มีรูป
อ๋อโอเค ต้องใช้คำให้
รูปคำ
มึงต้องใช้คำให้ถูกต้องนะ
มึงอ่ะฟังไม่ดีหูมึงอ่ะชวนหาเรื่องไอ้เบนซ์
ไม่เมื่อกี้คนได้ยินแหละเหมือนกูหลายคนนะเขาขำกันเพียบเลยนะ
มึงกาก ไม่มึงไปชี้นำเขา
ไม่ใช่
มีลูกชายหรือลูกสาวครับไม่มีครับไม่มีครับผม
เออบ้าบอกแล้วคนที่เหมือนกูเยอะไงเห็นไงเป็นไง
แล้วหยุดแป๊บ ดูทรงอย่างเธอรู้เลยว่าโตมาดี
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับตอนนี้เนตรวงแหวนกระจกเงามุมบุพา